สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับมื้อนี้ก็ได้มาแวะชมบรรยากาศสวนสาธารณะขนส่งอำนาจเจริญนะครับ พี่น้องนี่ครับแวะไปแวะมาก็แวะถ่ายรูปได้เด้อครับ พี่น้องนี่ครับ บรรยากาศดีครับพี่น้องนี่ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ นี่ก็เป็น ปู่พญานาคครับพี่น้องนี่ครับ สวยงามครับพี่น้อง ขนส่งอำนาจเจริญครับกรมทางหลวงครับพี่น้องอยู่ข้างขนส่งอำนาจเจริญครับพี่น้องผ่านไปผ่านมาก็แวะเที่ยวชมหน่อยเด้อครับถ่ายรูปครับพี่น้อง บรรยากาศดีครับนี่ครับ ปู่พญานาคองค์บักใหญ่เลยครับพี่น้องนี่บรรยากาศดีไปพี่น้อง มีสวนไม้ดอกไม้ประดับสวยงามครับพี่น้อง บรรยากาศตอนแลงๆแฮงงามนี่ครับ อันนี้มันตอนช่วงสิเที่ยงแล้วพี่น้องห้าโมงกว่า มันก็มื้อนี้มันครึ้มซื่อๆครับพี่น้อง เออ มีช้างนำครับพญาช้างกับลูกช้างพี่น้อง สวยงามครับพี่น้องนี่ บรรยากาศต้นไม้ดอกไม้ครับ นี่มีนางแบบนะครับนางแบบกำลังถ่ายรูปอยู่ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ นี่ครับ บรรยากาศดีครับพี่น้องข้างขนส่งอำนาจเจริญครับสวนสาธารณะกรมทางหลวงครับพี่น้องนี่สวยงามสร้างตัวกับตัวบักใหญ่ครับพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับนี่ครับ บรรยากาศดีครับสวนดอกไม้ครับพี่น้องขอบคุณครับ